รู้สึกอะไรไหมกับการที่ว่า character เราเป็น character เดิมๆหรือว่าได้รับบทเดิมๆเพราะว่าแบบหน้าทรงผมหนวดของเราไหมอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูทำไมกูได้เล่นแต่ตัวร้ายวะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เฟย
สวัสดีค่ะ <coughs> มา
ค่ะ แต่นี่เราเจอกันครั้งแรกเลยปะคะ
โห เข้างี้เลยเหรอ
<laughs> เข้านี้เลย
เข้างี้เลยเหรอ
เข้านี้เลย
เจอกันครั้งแรก
ไม่แต่หนูเคยเห็นพี่เฟยใน IG อะหนูรู้สึกว่าหนูเห็นพี่เฟยใน IG แล้วก็เห็นในรายการแบบเวลาไปรับเชิญหรือว่าแบบ
อ่า
เวลาพี่แบบ ไปพูดแบบ feel พิธีกรนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่คือจริงๆพี่จะไปรายการเยอะเพราะว่า
เพราะว่า
เขาให้เงินพี่พี่ก็จะไป
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่ เงินมันมามันก็
งานมันก็ไปเนาะ
งานมันก็ไป
<laughs>
แต่พี่ก็ติดตามมินนี่อยู่พี่ follow มินนี่นานมากแล้วนะ
หรอคะ
จริงได้ตอนนี้ก็ follow อยู่มินนี่เข้าวงการตอน
จริงๆหนูเข้าวงการบันเทิงมาจากการ cast โฆษณา คือคุณแม่เคยไป เล่น MV ให้ลุงแจ้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
แม่เล่น MV ให้ลุงแจ้
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้ลูกสาวตัวเองอะเข้าวงการบันเทิงแล้วก็พาหนูไป cast โฆษณา
อ่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่หนูจำความไม่ได้อะ
ซึ่ง
cast เป็นร้อยงานเลยไม่เคยได้ค่ะแล้วก็จนมาได้ตอน
100งาน
เป็นร้อยอะเยอะมาเยอะมากอะแล้วก็
ก็คือเดินสาย cast อะ
ใช่เดินสายเลย
ระยะเวลามันคือกี่ปีอะ100งานอะ
หนูว่ามีก็4-5 ปีนะ
อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆอะมันเป็น loop แบบเราเข้าเรียนเสร็จปุ๊บเราเลิกเรียนบ่าย 3:15เสร็จปุ๊บเราป้าก็จะมารับแล้วก็ไป cast แล้วก็นั่งรออยู่ที่ห้อง
อ๋อ
cast จนแบบ แน่นอนถ้าสมมติใครไป cast หนูว่าเขาจะรู้คือมันจะแบบไม่ได้ไปถึงแล้วเราได้ cast เลยนะพี่เฟยเราต้องรอคิวแล้วบางทีแบบสตูนั้นใช้ไม่รู้กี่งานอะไปถึงนู่นก็สัก4
มันรอคิวเหรอ
โมง แล้วก็ไปรอจนดึกอะจนได้
อ่า
cast แล้วก็กลับบ้าน
ดึกคือกี่โมงดึกอะ
ก็เคยมีดึกสุดก็แบบ4-5 ทุ่มนะ
ตั้งแต่3 โมงอะนะ
เนี่ย
ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าชีวิตจะได้งานนี้ไหมด้วย
แล้วคือเขาก็ ใช่ ใช่หนูว่าด้วยความที่เรารอมันเลยคาดหวังเพราะแบบอ่ะ
อ่า กูรอมาขนาดนี้
รอมาขนาดนี้แล้ว แล้วหนูจะชอบเจอประสบการณ์ว่าล็อกคิวน้องนะคะคือล็อกคิวเหมือน feel แบบอายุเข้ารอบกับอีกคนนึง
ล็อกไว้ ล็อกไว้ก่อน
แล้วเสร็จปุ๊บก็ปล่อยคิวนะคะอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ยวน loop อยู่อย่างเงี้ยล็อกคิวปล่อยคิวอะไรเงี้ย
ซึ่งมันเหมือนเป็นการให้ความหวัง
ใช่
เด็กประมาณหนึ่งปะ มันทำร้ายเราป่ะจริง
ประมาณนั้น
มันเหมือนแบบ
ก็ hurt
ก็แบบ เชี่ยกู cast 100งานนะเว้ยมันไม่ใช่เล็กๆอ่ะ
มันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ hurt อ่ะแต่มัน hurt จนมันรู้สึกว่าแบบ ไม่เป็นไร I try my best ตอน cast แล้วเขาจะว่าไงก็ช่างแม่งแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ คือความคิดตอนนั้น
ความคิดตอนนั้นเพราะมัน cast จนแบบเฮ้ยรอบนี้เราทำได้ดีว่ะพี่เข้าใจปะ
คอมเมนต์ตัวเอง
เออ
กูออกมาจากห้อง cast
เฮ้ยรอบนี้แบบแม่งใช่แน่เลยว่ะแม่งแบบตามเป๊ะๆอะไรเงี้ย
ก็เหมือนตอน พี่เขาจะบอกว่า ดีนะ
น้องเออดีนะน้อง
ดี พี่ว่าน้องเล่นดีนะ
ไอ้คำแบบเนี้ยแหละที่ทำให้เราคาดหวัง
พี่ว่า โหยเก่งมากเลยอ่ะ
เออ เออแบบเนี้ยแหละ
เดี๋ยวพี่ช่วยคุยให้นะมีไหมมีอย่างนี้ไหม
มีบ้าง
อ่า
มีแบบพี่เชียร์น้องนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออใดๆเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างบางคนก็คือหนูว่าคนที่เป็น
เราเชื่อป่ะ
casting อ่ะมันมีไม่เยอะพี่เฟยแล้วถ้าเราเป็นนัก cast อ่ะ เราจะเจอ casting ซ้ำๆก็จะเจอกันบ่อยๆเพราะพี่เฟยก็ทำ
อืม
cast อยู่แล้วเงี้ยสมมติเออมันก็เป็นอย่างนั้น
อ่า อ่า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 
แล้วมันจะมีความแบบไป cast ปุ๊บคนที่ cast ตัวเราอ่ะก็จะนั่งกันอยู่แบบ10 20
มันต้องมีคนที่เจอซ้ำๆอ่ะ
มีก็เนี่ยบางทีเจอกันจะเป็นเพื่อนกันอะตอนแรกก็จะรู้สึกว่าตอนนั้นเด็กไง
ใช่ป่ะ ค อมเมนต์ป่ะ
ตอนแรกตอนเด็กๆอะจะรู้สึกว่า นี่บทเดียวกันว่าไอ้นี่บทเดียวกันไอ้นี่บทเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือพอด้วยความมันไปบ่อยอะมันก็เลยไปจนรู้สึกว่า ก็เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหนๆเราก็นั่งรอนานแล้วเราก็ไปเซเว่นด้วยกันเราก็แบบไปซื้ออะไรกินด้วยกันเออ
ก็คุยไปเลยเออ
ขอยืมใส่ชาร์จขออะไรนึกออกมะ
อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็มีหลายคนที่แบบ cast เยอะๆจนตอนนี้แบบปัจจุบันเนี้ยเขาก็แบบอยู่ช่องอยู่นู่นอยู่นี่มีละครอะไรก็มี
เอาก็คือเข้ามาในวงการเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมีคนที่ไม่ได้มาต่อเหมือนกัน
ก็มีใช่
เชี่ยมพี่ทำไม่ได้ว่ะ
มันเหมือนแบบ
พี่ว่าพี่ทำไม่ได้ว่ะกับการ
แล้วพี่เฟย cast บ้างไหมคะ
เคยเล่นโฆษณาตอนมัธยมอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นแบบเขาให้ไปเป็น extra ก็คือไป cast นี่แหละไปกับเพื่อนเพราะว่าเขาบอกว่าได้เงินแบบ <coughs> ค่าขนม
อ่าอ่า
1,000 หรือ700หรืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยสมัยนั้นคือเยอะแล้วนะเยอะ
ใช่แล้วก็จะเอาไปดูพี่ตูน ไม่มีเงินซื้อบัตรก็ cast งานนี้ว่าได้แล้วก็ได้ไปเป็นแบบ
อ่า ค่ะ
extra ไปอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยก็ได้เงินมาแล้วก็เอาเงินไปซื้อบัตรอะไรเงี้ย
อ่า
เออแค่ น่าจะแค่งานเดียวตอนนั้น เป็น
แค่งานเดียวเหรอ
ใช่เพราะว่าแค่อยากได้เงินแค่นั้นตอนนั้นไม่ได้มีใครเรียกไปด้วยแล้วก็ไม่ได้สนใจที่ว่าจะวิ่งเข้าไป
หาโอกาส
หางานด้วยเพราะรู้สึกตอนนั้นมันแบบไม่ได้รู้จักวงการบันเทิงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเอง
อื ม
จะได้เข้ามาอยู่วงการบันเทิง
อ่าโอเค
เออมันเหมือนแบบ
เห็นภาพ
ชีวิตตอนนั้นมันคือกูใช้ไปวันๆแบบ
จอยจอย
เที่ยวเล่นจอยๆอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
เออ
การ cast งานมันดูเป็นเรื่อง
ใช่แต่หนูว่ามันต้องแลกแหละพอหนูเป็นอย่างเงี้ยหนูก็จะขาดฝั่งที่พี่เฟยไปทำอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าออกเพราะว่าออกจากโรงเรียนมันก็ต้องตรงไปที่
แบบ
cast
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึก
มันก็เลยไม่ได้มี moment แบบเล่นกับเพื่อนขนาดนั้นหรือมี moment แบบไป hang out เยอะขนาดนั้น
พอ cast มาแบบ100งานเชื่อมันต้องมีความแบบรู้สึกว่าพอได้งานงานหนึ่งอะ แม่งต้องกลายเป็นตั้งใจกับมันมากพอสมควรปะ
ใช่
ใช่ปะมันเหมือนแบบเชี่ยกูได้แล้วงานเนี้ย
เออ กูได้ละรอเลยรอดูเลยอะไรเงี้ย
มันเลยเป็นความที่รู้สึกว่ากูเป็นคนตั้งใจกับการทำงานมากกว่าคนทั่วไปปะ
อืม ไม่รู้ว่าตั้งใจกว่าไหมแต่เครียดกว่า
กลายเป็นเครียดเหรอ
กลายเป็นเครียดกลายเป็นรู้สึกว่าแบบอยากทำให้ดีอ่ะมันเลยเครียดมั้ง หมายถึงว่าถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นแบบที่คิดหรือไม่ได้ดั่งใจเราจะรู้สึกแบบทำไมตอนนั้นไม่อย่างนี้วะทำไมตอนนี้ไม่อย่างนั้นวะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
อ่า อ่า
ตอนแบบอายุ10กว่าจะรู้สึกอย่างนั้นตลอด
อ่า อืมเซตไว้แล้วแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ต้องการ
จากที่คิดอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วหนูอยากรู้ ว่าอย่างพี่เฟยเนี่ยพี่เฟยเป็นคนมี character ชัดใช่ป่ะอย่างเพื่อนหนูเนี่ยมันจะมี เหมือนทำหนังมหาลัยเงี้ยเขาก็จะหา character แบบเอา
อ่า
character แบบพี่เฟยอย่างเงี้ย พี่เฟยรู้สึกแบบกดดันไหมหรือว่ารู้สึกแบบรู้สึกอะไรไหมกับการที่ว่า character เราเป็น character เดิมๆหรือว่าได้รับบทเดิมๆเพราะว่าแบบ หน้าทรงผมหนวดของเราไหมอะไรเงี้ย
พี่เคยพูดกับเพื่อนว่าแบบไอ้เฮียกูทำไมกูได้เล่นแต่ตัวร้ายวะทำไมกูแบบ
อืม
ทำไมกูได้เล่นแต่ ตัวร้ายกูต้องเป็นตัวนี้ทำไมกูได้เล่นแต่ตัวนี้ทำไมกูไม่ได้เล่นแบบตัวอื่นไม่ได้เล่นหลากหลายบ้างเลยอันนั้นคือสมัยก่อน
อืม
เคย typecast ที่บอกว่าแบบไอ้ความมีหนวดหน้า bad
เออมันมีไม่เยอะขนาดนั้นเนี่ย
หนุ่มเซอร์มันจะเป็น type
เออ
เนี้ยที่พี่จะไปอยู่ตามหน้า casting ต่างๆแต่ถ้ามานั่งคิดดูดีๆตอนนี้นะหมายถึงว่าถ้าตอนนี้นะพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอะที่เขาติดภาพเรา
อืม ค่ะ
เป็น typecast นะเพราะว่าเขานึกถึงเราก่อน
อ่าอันนี้อาจได้เปรียบในเรื่องนี้
คือเหมือนว่า หมายถึงว่าไอ้เขาอาจจะ
สมมุติคิดจะแบดสักคนน่ะก็ต้องมีพี่เฟย
คิดจะ bad คิดจะ bad ก็ต้องมีเฟยอารมณ์ประมาณนั้นรู้สึกอย่างนั้นตอนนี้รู้สึกว่าได้เปรียบ
เออ อืม
รู้สึกว่าไม่เสียเปรียบคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
งั้นโอกาสได้งานกูก็เยอะ ขึ้นปะวะเพราะว่า typecast เราน้อย
กว่าคน เออ อ่ะ เออก็จริงก็จริง
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบอย่างน้อยเขาว่าถ้าเขาเลือกใครไม่ได้เขาอาจจะเลือกกูก่อน
ก็ถูก
ใช่ปะ
เออเอออย่างน้องชายหนูยังชอบเลยแบบ feel แบบไว้หนวดเซอร์ๆอะไรเงี้ยช่วงที่แบบ
หนูมีน้องชาย
เด็ก มีค่ะ
แล้วชอบไว้หนวดเหรอตอนนี้ไว้หนวดอยู่ปะ
ก็ คือหนูว่ามันเป็นพันธุ์ของคนอะ
เป็นพันเหรอ
เป็นพันธุ์
เป็นพันของคนพี่เป็นพัน
ไม่ เป็นพันธุกรรมเป็นพันธุกรรม
มินนี่พี่ไม่เอาพันธุกรรมโอเค
เออเออโอเค
พี่ไม่ใช่หมา
ไม่ใช่
โอเค
เป็นพันธุกรรมของคนที่แบบอะอย่างมากหนูพอไว้หนวดอย่างเงี้ยป๊าหนูหรือน้องชายอะเขาไม่ได้ได้หนวดแบบพี่เฟยเว้ย
อ๋อมันกับทายคนจีนที่เป็นหลอย
เข้าใจว่าเออ มันไม่ได้มีเครามันเออ
เป็นหลอยเป็นหลอย
มันขี้เหร่อะมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย
เขาเรียกว่ามันไม่เต็ม
เออเออมันแบบ
มันไม่เต็ม
เนอะ เจวายาเลย
เออ เออ
ไม่เหมาะ
มันก็จะเป็นบางคนที่มันไว้ได้หรือไว้ไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ารู้สึกดี
ตอนนี้รู้สึกดี
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนจะรู้สึกว่า
ทำไมวะ
ทำไมกูไม่ได้มองไปเล่นบทอื่นบ้างทำไมกูไม่ได้เล่นตัวดีกับเขาบ้าง
อ่ะแล้วตอนเนี้ยตอนนี้ไม่รู้สึกเหรอว่าแบบ
เขาคิดว่ากูเล่นไม่ได้หรอ
อยากเล่นเป็นตัวดีกับเขาบ้างเนี่ย
ไม่นะสนุกกับการได้เล่น Type นี้เพราะว่าหน้าหนวดอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้าย
อ่า
มันเป็นหนวดมันเป็น
เป็นหนุ่มขี้เล่นก็ได
หนุ่ม้ที่เล่นก็ได้เพราะว่า มีหนวดก็เป็นคนดีได้ไม่
อ่าก็จริงค่ะ
เออหรือว่าเป็น
ก็จริง
หนุ่มเซอร์ที่ นิ่มๆก็ได้แต่ก็ยังติดเซอร์อยู่อะไรเงี้ยมันจะเป็น typecast ของหนุ่มเซอร์
อ่า
bad look bad หรืออะไรเงี้ย
เออมันได้กว้างขึ้นเนาะ
เออรู้สึกว่ามันแบบมันหลากหลาย
เออมันได้กว้างขึ้น ทำไมหนูฟังแล้วหนูรู้สึกแบบ อยากเล่นเป็นตัวร้ายบ้างวะเข้าใจปะ
เออแต่หนูไม่ค่อยได้ใช่ป่ะถ้า typecast หนูอะที่พี่บอกตอนแรกอะ
เอ อ คือเออพี่เฟยจะรู้สึก
คือ สาวหน้ามนตากลมโต
อ่ะเข้าใจว่ามันไม่ได้มี specific ว่าแบบ จะเป็นแบบยังไงอะหมายถึงว่า range มันกว้างอะ คือหนูว่าข้อได้เปรียบคือมันเล่นได้กว้างหมายถึงว่าอยู่จะอาชีพไหนหรือว่า แบบอะไรยังไงมันกว้างกว่าแต่มันไม่เฉพาะเจาะจงเหมือนพี่เฟยไงมันแบบใครก็มีเยอะแยะป่ะพี่เฟยเออตาโต
อ่า ใครก็ได้
หน้ามนก็มีเยอะแยะ
หน้าหมวย
อ่ะหน้าหมวยก็โอ้มีเยอะเยอะมากอะยิ่งผู้หญิงนี่แบบ
เออ ขาวตัวเล็ก
โอ้เต็มเลยถูกป่ะ
อืมอืม
หนูรู้สึกว่าแบบแล้วทำไมเขาต้องเลือกเราวะเพราะว่า range เรามันกว้างมากเลยอะไรเงี้ย แล้วเมื่อก่อนจะเป็นผมสั้น แล้วก็ผมสั้นอยู่นานมาก
อ๋อเออใช่
แล้วผมสั้นอยู่นาน
ตอนแสงกระสือมันผมสั้น
ใช่หนูผมสั้นอย่างเงี้ยปะบ่าอยู่นานมากประมาณแบบ4-5 ปีอะคือในแทบจะทุกเรื่องที่เป็นหนังที่เล่นไปอะผมสั้นหมดเลยพี่เฟย
เออ
แล้วแปลกปะที่ไว้ผมยาวแล้วแบบ ไม่ได้มีหนังเยอะเท่าตอนผมสั้น นี่จะกลับไปตัดแล้ว
เพราะว่าเพราะรู้สึกเพราะไม่มี character ป่ะ
เริ่มรู้สึกว่าแบบ หรือเพราะ character มันหายรู้สึกว่าไม่มี character แต่คือถามว่าอยากเล่นแบบไหนอยากเล่นได้กว้างมากพี่เฟยอยากเล่นทุกอย่างอะอยากเล่นได้หมดเพราะรู้สึกว่าแบบ
เออ
การแสดงแม่งได้หมดอะพี่เฟย
เออ
หลักไม่หลักนางเอกไม่นางเอกแม่งไม่เกี่ยวนะเว้ยมันคือแบบความสะใจอะ
อืม
แต่คือแบบด้วย typecast ด้วยแบบ
อืม มันถึงก็กำลังจะบอกว่ากูทำได้หมดอ่ะกูทำการบ้านได้
เออ ก็ลองโยนมาดิอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ
bad เราก็อาจจะได้เออเราอาจจะติดหนวดได้
เออ เออ ไม่น่าได้จริงๆนิสัยเราอ่ะเป็นยังไงแล้วคนอื่น
ไม่ได้แล้ว ค่ะ
perceive ละอ่ะสมมติว่าพี่มองโหน้องตัวขาวน่ารักนิสัยแบบใสๆดูอ่อนต่อโลกดูเป็นคนแบบนิ่มๆจริงๆแล้วอะเป็นคนยังไง
อ๋อ จริงๆแล้ว หนูเป็นคนใจร้อนนะ จริงแล้วเป็นคนใจร้อน
หรอ จริงป่ะ
เป็นคนขับรถซิ่งอะ
จริงป่ะ
เออ adventure นะ
หรอ
เออ ATV ปีนเขาหนูก็ชอบคือหนูอ่ะ
อันเนี้ยไม่รู้เลยอ่ะจริงป่ะ
เอออ่ะหนูชอบแต่หนูแค่ไม่ได้ออกมาบอกเล่าว่าเราเป็นยังไงอะแล้วก็
แต่ใน IG ก็ไม่มีนะ
มีบ้าง
มีหรอ
มีบ้างแต่ไม่เยอะเออมีบ้างแต่ไม่เยอะเพราะหนูรู้สึกว่าการไปกิจกรรมอย่างนั้นอะพี่เฟยถ่ายรูปยังไง
พี่อ่านจริงพี่ไม่เคยเห็น
ถ่ายรูปยังไงวะไม่มีรูปนะ
พี่ก็มีเออแล้วก็แอคสิ
หรอ หรอ
เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้
คือหนูเคยถ่ายแล้วแบบ มือมันทุลักทุเลมากแต่คือหนูชอบทำกิจกรรม
เออมาถึง outdoor เช่นเช่น
เออ เอาดอได้ไม่ได้กลัวแดดอะ เซิร์ฟไหมแต่ไม่เก่งนะ
น้องเล่นเซิร์ฟเลยเหรอ
เซิร์ฟแต่ไม่เก่ง
โอเคแต่ไปได้
อ่า scuba diving
อ่า
อ่า
เชี่ยเซอร์ไพรส์ว่ะ
อะไรอะ มวยไทยเทควันโดหนูเรียนเทควันโดตั้งแต่เด็ก
เออแล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
แค่รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำบ่อยมาเลยไม่ได้ถ่ายอะพี่เฟย
เออ
เออหนูว่าหนูต้องลงอันเนี้ยหนูต้องลงเพราะหนูรู้สึกว่าแบบ
พี่ว่าอันเนี้ยพูดว่า turning point
ใช่ไหม
จะให้คนรู้ว่าเราเป็นคนยังไงมันต้องแบบ
เออ มันต้อง present
มันต้องแสดงจุดยืน
เออ
ว่าแบบ
เออเพราะถ้าหนูมองพี่เฟยเงี้ยหนูเห็นพี่เฟยใน IG คือหนูลุยลุย
รู้อ่ะยังไงอ่ะเช่น
อ่ะ ป่าลุยลุยเขาได้
ป่า หมายถึงหนวดพี่เหมือนป่าหรือว่า
ไม่ใช่เข้าป่าไง
อ่า
ดูเข้าป่าแบบดูลุยลุยอ่ะดูเป็นผู้ชายลุยลุยพี่เฟยอ่ะพี่เฟยตรง
อืม
character บ้างไหมหมายถึงว่าตัวจริงเป็นไง พี่เฟยตัวจริงเป็นไง
พี่หรอพี่ว่าพี่ก็มีความคล้ายคลึงกับ typecast ค่อนข้างเยอะอ่ะ
อืมอืม
พี่ใจร้อน มุทะลุอ่ะเป็นคนเร็วอ่ะเป็นคนแบบ ชึบฉับโผงผางชึบฉับพูดตรงพูดหยาบ
ผงผาง จริงๆหนูหยาบแต่หนูจะหยาบกับคนแบบที่สนิทอะ
เป็นคำสร้อย อ่า
หยาบเลย
หยาบเลยฮะ
ก็ไม่ได้แบบ หยาบมากอะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ
แต่ติดคำ
อาจจะไม่ได้แบบคนที่มองเขาอาจจะแบบ
โห ยกตัวอย่างโหมันก็จะมีคำสร้อยที่โหไอสัตว์
อ่ะ
แล้วพูดกับเพื่อน
อันนี้ basic เออ
เบสิกเนี่ยแต่พี่จะเป็นแบบ โหไอสัตว์ไอเหี้ยหูแม่คือมันเยอะอ่ะเออมันยาวคำสร้อยจะเยอะนิดนึง
อ๋อมันยาวยาว อ๋อเอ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 อ
เอออันนั้นเลยแต่ว่า typecast พี่อาจจะเป็นแบบโห
ทำแมงเออลุยลุย
เออซึ่งมันก็ จะประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันจะไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยครับป่ะ
คือหมายถึงว่ามันใกล้แหละแต่เราก็ต้อง
มัน
up level มันหน่อยถูกปะอ่าอ่าอ่าค่ะ
ใช่ ใช่หมายถึงว่าตัวจริงพี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละแต่ว่าจะมีความชิลกว่า
อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้
แล้วก็ เป็นคน sensitive
อ่าอุ้ย
อ่า
อ่าอันนี้ว้าว ดูแบบน่าจะแบบไม่ได้แบบ
พี่เหมือนทุเรียนอ่ะพี่กรอบนอกนุ่มใน
ตอนกี้แบบฟักอะไรเงี้ยเอออ๋อ
ใช่ จริง
อร่อยอ่ะ
จริงๆเออจริงๆพี่เหมือนหมอนทอง
อร่อยเนาะเออเออเออ
เออกรอบนอกนุ่มใน
เออหนูขอเป็นก้านยาวได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อร่อยกว่าหมอนทองนิดนึง
เชี่ยนี่พี่เถียงขาดใจเลยคิดว่า follower ของนักแสดง
อืม
มีผลต่อการเลือกงานของคนจ้างป่ะ
หนูว่ามีผลมากเลยนะ
จริงเหรอ
เคยโดนว่าแบบ
อ่า
น้องแบบไม่มีกระแสอะน้องดังไม่พอ
จริงป่ะเขาพูดงั้นเหรอ
ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ว่าใครจริงจริงจริง
แต่มีคน มากระซิบ
แต่มีคนมาบอกว่าแบบ มึงมีคนบอกว่ามึงแบบ งี
มึงไม่ดังพ้อ
เออมึงไม่ดังพอนะอะไรเงี้ย
เชี่ย
ก็ คือหนูรู้สึกว่ามันเข้าใจได้เว้ยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่เล่นโซเชียลแล้วสนุกดีอะ
อ่า
แต่แค่รู้สึกว่าแบบเออไม่มีผลต่อการรับงานจริงๆว่ะอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับนายทุนมากกว่าพี่เฟย ว่าแบบสมมุติว่าเราจะลงทุนหนังสักเรื่องหนึ่งอะ เราก็คงอยากได้นักแสดงที่เป็น magnet คนมาดูได้ปะเออ
ดึงกระแส หมายถึงว่ากูปล่อยโปสเตอร์ไปแฟนคลับเขามีเขาก็รู้สึกว่า
อันนี้ ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ hurt ไม่ได้ hurt กับคำนี้เพราะรู้สึกว่าแบบเข้าใจได้ อย่างนี้เคยว่า
เข้าใจได้แต่หมายถึงว่าเข้าใจได้แต่ก็รู้สึกปะ
มีผลไหม ก็รู้สึกแหละ
ก็รู้สึกอยู่ดีอะ
ก็รู้สึกแหละว่าแบบแล้วกูจะทำไงให้กูดังขึ้นวะ
ตอนนั้นคือแสงกระสือยัง
แสงกระสือแล้วหลังจากนั้นไม่นาน
อ้าวแต่ว่าเราก็
เดี๋ยวนี้มันมีเยอะไงหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่าใครก็ไปอยู่ในหนังได้
ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นนักแสดงได้แต่ใครก็ไปอยู่ในหนังได้โดน cast เข้าไปได้
อืม ใช่ ใช่หรือว่าแบบ
ถ้ามี follower มากเพียงพอ
ใช่
ตอนแรกรู้สึกว่าไม่หรอกมั้ง
อืม
แต่มานั่งคิดดิ ก็มีบางงานที่รู้สึกว่า ทางค่ายเลือก เขามาแทนเพราะว่าเขา
เพราะ ดังกว่า
มีกระแสกว่าในเพราะเขาเป็น magnet ซึ่งจริง
ซึ่งอะ hurt ไหม มีผลต่อการรับงานไหมพี่เฟยคิดว่า
มีผลตอนแรกพี่ได้บทหนึ่งบทนำใช่ป่ะ แล้วเขาก็ทางค่ายเนี่ย ส่งคนนี้มาแทนแล้วก็มาบอกเราว่าให้เราเลือกเป็นตัวอื่น เราก็เลยบอกว่า งั้นไม่เล่นแล้วครับ เพราะ hurt มาก
เฮ้ยเจ็บอันนี้เจ็บ
แต่ว่าก็เหมือนเหมือนสุดท้ายก็ช่างมันไปสุดท้ายเรากลับไปเล่นอยู่ดี
เขาให้เหตุผลไหม สุดท้ายพี่เฟยเล่น
สุดท้ายเล่นอยู่ดีไปเล่นเป็นตัวอื่นก็คือเข้าใจในบริบทสังคมว่า
อืม
โลกเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าทำให้เราไม่มั่นใจด้วยป่าวว่า หรือจริงๆการที่เขาไม่เลือกเราเพราะเราอาจจะไม่ได้ดีพอ
ใช่
สำหรับบทนั้น
ใช่อันนั้น
เช่น
hurt กว่า หนูว่าถ้าไม่ได้พูดเรื่องยอด
เหมือนแบบ
follower หรือว่าความดังอะหนูรู้สึกว่าถ้าเขาปฏิเสธเพราะว่าแบบฝีมือเราไม่ถึงอันนี้ hurt กว่าถ้าเขาบอกอ่ะน้องไม่ดังพอน้องไม่มีกระแสอันนี้ไม่ hurt ขนาดนั้น
ไม่เฮอขนาด
เข้าใจได้แต่ถ้าเขาบอกว่า น้องแม่งเล่นไม่ได้เอ๊ะ
พี่ว่าน้องเล่นไม่ได้หรอก
เออ หูอย่างงี้แม่งแบบ
บทเนี้ย ใช่แต่ตอนนั้นมันคือความรู้สึกที่บอกว่ากูอาจจะทำให้หนังไม่ได้กำไรมากพอไงเราไปรู้สึกว่าอ๋อก็เราไม่ดังใช่ป่ะแล้วกลายเป็นถ้าเราไม่เป็น magnet ให้เขาอ่ะเขาจะทำยอดจากเราไม่ได้
แต่เชื่อป่ะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่รู้สึกแบบนั้นเลยอะ
จะกลายเป็นกดดัน
คือหนูเข้าใจในการบริบทการเลือกก่อนว่าแบบเราต้องเอาคนที่มี magnet แต่ถ้าบทหนังเรื่องนั้นมันดีอะพี่เฟย
อืม
เข้าใจปะถ้า production แม่งดีทุกอย่างแม่งดี
อืม
แสงกระสือหนูก็ใหม่
อ่ะถูก
องค์ประกอบทุกอย่างแม่งดีมุมกล้องไฟ ทุกอย่างทุกคนแบบอยากที่ทำให้มันเป็นหนังที่ดีอะ
ดีอ่า
หนูว่าไม่ว่าใครเล่นอะ ที่ทำการบ้านมากพอแม่งดังอยู่แล้ว สำหรับหนูนะหนูมีความเชื่อแบบนั้นอยู่เพราะหนูรู้สึกว่า
อ่า
ตอนแรกที่หนูไปเล่นอะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮียกูแม่ง no one มากอะ
เออ
แล้วแม่งหนูเล่นกับพี่โอกับพี่เกรซแล้วก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นที่หนัง
อ่า
on อะแล้วหนูไปเหมือนให้สัมภาษณ์อะเขาก็มาสัมพี่ๆ
อืม อ่า
แล้วหนูก็ยืนอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้โดนสัมนะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มีนักข่าวข้างหน้าเขาก็บอกว่าแบบ เออมึงสัมน้องดิ หนูก็ยืนยิ้มอยู่
เหรอ
พี่นักข่าวคนนั้นบอกว่าแบบ มึงไม่ดัง
เฮียเจ็บสัส
แล้วแม่งยืนแบบแม่งยืนอย่างเงี้ย
แล้วไม่มาพูดต่อหน้าล่ะ
แล้วแม่งแบบหนูแบบ ไม่แต่ตอนนั้นมันไม่ได้โกรธมันเสียใจเว้ย
ไม่หันไปพูด แล้วบอกว่าจะสามค่ะรบกวนสามด้วยหนูเป็นนางเอก
อุ้ย อุ้ยก็ดีเนาะ
ได้ไหม
ตอนนั้นมันเพิ่งเข้าวงการไงอ่ะมันยังไม่มี
ไม่กล้าแก่งพอถ้าเป็นตอนนี้
ไม่กล้า ถ้าเป็นตอนนี้ก็
จะหันไปพูดว่า
ขอบคุณค่ะพี่
หนูไม่ได้อยากสับอยู่แล้ว
ไม่ก็ ว่ะหรือเราต้องสู้วะ ไม่เพราะคือรู้สึกว่าแบบไม่กล้าสู้มั้งไม่ค่อยกล้าแบบสู้อะไรอย่างงี้เพราะรู้สึกว่า
สู้
คือเราเข้าใจเขาอีกทีนึงอะว่าแบบเข้าใจว่าถ้าสามหนูไปก็คงไม่มีคนเสพข่าว
อ่า อืม
เข้าใจปะเหมือนเรามองในช้อยเข้าใจอีกอยู่ดีแต่แม่งก็เจ็บไอ moment นั้นเจ็บสุดเลยแต่มันจะมีความคิดหนึ่งเป็นความคิดแบบเหมือนมีตัวดีกับตัวไม่ดีอะและอีตัวไม่ดีแม่งก็จะบอกว่า
อืม อย่า
มึง คอยดูนะวันหนึ่งที่แบบ อีคนเนี้ยเขาจะมาสัมภาษณ์มึงอะ เขาก็จะต้องมาสัมภาษณ์มึงสักวันแหละอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
แล้วกูจะไม่ให้สัมภาษณ์
แล้วกูก็จะไม่สะดวกค่ะพี่
นี
นี่ไม่จริง
่ นั่นคือตัวร้ายซึ่งเราไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำเราก็แค่ยืนเศร้าอยู่ตรงนั้นอะ
เชื่อแต่อันนั้นโหดอันนั้นโหดมากเลยว่ะ ของเป็นประเด็นพี่คือพี่รู้สึกว่าพี่อยู่มานานอยู่มาประมาณนึงจนรู้สึกว่า ซึ่งมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นกราฟของคนที่แบบมา
ฮือฮือฮืออย่างเงี้ย
เพราะเดี๋ยวนี้มัน จะมีที่มาแล้วแบบ เรื่องนึงแล้วปุ้งขึ้นไปเลยถูกป่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ อืมอืม
มาแล้วปุ้งซึ่งเราแบบอยู่อย่างเงี้ย เราค่อยๆไต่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 มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบโอเคกูมีชื่อเสียงหรืออะไรเราจะรู้สึกว่าตัวเองแบบก็ไม่ได้มีอะไรนี่กูก็เป็นคนทั่วไปธรรมดาเพราะฉะนั้นพอมันมีเรื่องที่มีคนมาแทนแล้วเขาดังกว่า
เออเออเออ เออ
เราเลยรู้สึกว่า
มันเริ่มไม่ธรรมดาแหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> เขามาแทนเราอะเรารู้สึกว่าอ๋อ
<laughs>
ก็เราไม่ได้ดังจริงๆ
อ๋อเข้าใจอีกไปมุมเข้าใจ
ก็ไปเข้าใจว่าอ๋อก็เราไม่ได้ดังจริงเพราะเราก็ไม่ได้แบบ หนุ่มตีขาวหน้าหล่อ
อืม
typecast นั้นที่รู้สึกว่าจะเป็น type พระเอกที่จะมาดึงดูด magnet คนแล้วแฟนคลับแม่งเป็นล้านนึกออกปะ
เอออ่ะอันนี้จริงอันนี้ก็ต้องยอม
ก็รู้สึกว่าโอเคกูไม่ได้เป็น magnet ต่อให้กูคิดว่ากูเล่นได้ดีนะบทนั้น
อืม
ก็ช่างแม่งกูไม่เล่นก็ได้ไปเล่นบทอื่นก็ได้
เนี่ยแสดงว่าแม่งเป็นเรื่องน่าเศร้าเกี่ยวกับแบบเหมือนกระแสหรือยอด follow เหมือนกันนะ
ก็ใช่ก็นิดหนึ่งแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้มองตรง
นิดนึง
typecast ขนาดนั้นจริงๆหรือบางทีมันจะมีพวกพี่นักแสดงที่เขาเป็นแบบโห
อืม
สายการแสดงที่เป็นการแสดงจัดๆถ้ามานั่งพูดถึงอ่ะจริงๆเขาอาจจะเหมาะกับบทเรามากกว่าที่เราเหมาะกับบทนั้นก็ได้นะ
อืมอืม เอออันนี้จริง
ใช่ป่ะสมมติว่ามานั่งคิดพวกพี่ที่เขาเล่นละครเวทีบลาที่เขาโหแม่งเรียนการแสดงมา
เออ อืม เขาโหดกว่าเราเยอะอะ
กูทำการบ้านเป็น10 ปีกูเรียนรู้เทคนิคบินไปเรียนนิวยอร์ก
อืม
แต่เราได้บทนี้เพราะเราเองก็มีชื่อเสียงเหมือนกันจริงๆกูก็ฆ่าคนมาเหมือนกันนะที่ขึ้นมายืนตรงเนี้ย
อืม
แค่มีคนดังกว่ากูมาฆ่ากูเท่านั้นเอง
อืมเหมือนมันเป็นวงจรเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนมันก็เป็นวงจรอุบาทว่าจริงๆกูก็มีชื่อเสียงเราก็ไม่ได้ follower น้อยแปลว่าคนที่มา
อืม
cast อะ
แต่เราแค่อยู่มานานจนเรารู้สึกว่าโอเคมันธรรมดา
ใช่
อืม
เพราะว่าจริงๆมันมีคนดังกว่าเรา
ถูก
เราแค่ ไม่ได้มองถึงคนที่เราดังกว่าเขา
เออ เฮ้ยอันนี้คมว่ะอันนี้จริง
เชี่ยคมว่ะ
เชี่ย
เชี่ยดีว่ะ
เชี่ยไหนบอกดีไม่ได้ไง
พี่ว่าพี่ก็มีมุม
<laughs> หนูว่าดีอันนี้ดีมีสาระ
ใช่ป่ะ
มาก
เพราะว่ามันนั่งคิดจริงๆมันคือเราก็ฆ่าเขามาเหมือนกัน
วันนี้แม่งคมว่ะเออ
สมมติว่าตอนนั้นมันได้งานยาก
อืม
พอตอนเนี้ยพอมันมีสิทธิ์เลือกงานแล้วว่าเรารับทุกงานป่ะหรือจริงๆ เราเลือก
จริง จริงแล้วเราก็เลือก
ใช่ป่ะ
เลือก
เพราะว่าสมมติว่าแบบ
พอเหมือนพอมีประสบการณ์แล้วอะเรารู้แล้วไงว่ามันเป็นยังไงอะหนูว่าเราก็เลือกมากขึ้นแหละแต่เราเคยมีสภาวะที่รับทุกงานที่เข้ามาแล้ว แล้วก็มีบทเรียนแล้วใช่
เคยแล้ว มันเป็นยังไง
แล้วมันรู้สึกว่าแบบทั้ง mental health
อ่า
ร่างกายแล้วสุขภาพแล้วแบบสภาพจิต
อืม
มันไม่ปกติอะพี่เคยเข้าใจปะ
อืม อืม
เข้าใจแบบเหมือน feel แบบอยู่ๆก็เศร้าอยู่ๆก็ happy เหมือนแบบเหมือน
มูดสวิงเหรอ
เออมันสวิงอะมันเหมือนมันก็มี scene ยากๆหลายๆ scene ที่เราเวลาเราเข้าไปแบบเล่น เราก็ออกมาเหมือนมันไปเรื่อยๆอะแล้วทั้ง7
อืม
วันนั้นเราก็ทำงานทั้ง7 วันอะแบบไม่มีพักแบบเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไม่มีเวลาให้ตัวเอง
ด้วย
อันนั้นคือตอนไหนอะ
ช่วงที่ผ่านมาจะมีแบบ2-3 ปีที่แล้วมั้ง
หลังจากแสงกระสือ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือมันไม่มีเวลาขนาดว่าเราไม่ได้หยุดพัก appreciate กับงานที่เราเคยทำอะ ที่ผ่านมาไม่เคยมีเวลากลับไปดูซ้ำว่าแบบ กูทำผลงานมาเป็นยังไงบ้างแล้วไม่เคยมีเวลาว่าแบบชมตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยมึงเก่งนะงานนี้มึงผ่านมาได้นะหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบงานนี้เสร็จกูต้องไปอีกงานละงานนี้เสร็จกูต้องไปอีกงานละอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเวลามานั่งคิดว่าเอองานนี้แบบดีเนาะเจอคนนี้อันนี้เข้าใจป่ะพี่เฟยเออมันเป็นประมาณนั้นอะ
อ่า อ่า พี่รับหมด
เออมันเป็นยังไง
<laughs> พี่เป็นสายรับหมดหมายถึงว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รับหมดเชิงแบบรับทุกอย่างที่เข้ามาแต่หมายถึงว่ารับในที่นี้คือใครป้อนงานอะไรมาเอาไว้ก่อนเอาคือเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำได้ทำไหวซึ่งมันเคยมีตอนที่แบบโอเคกูรับละคร3เรื่อง3เดือนติดกัน
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ซึ่ง
ซึ่งมัน
นาน
ก็โหดสุดท้ายพอมาถึงเข้าตาจริงๆอ่ะ มัน ทุกงานที่มันวิ่งเข้ามามันรู้สึกดูดีไปหมดเลยก็รับแม่งหมด
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นอะหลังจากที่รับงานแบบพวกนั้นมาแล้ว แล้วทำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคือยังไงต่อคะ
พี่ไม่ค่อยได้กลับไป analyze มันด้วยหมายถึงว่าจริงๆ
ก็คือเราก็ไปต่อเรื่อย
ก็ไปต่อพี่รู้สึกว่าพี่ก็เดินทางต่อไม่ได้กลับไปนั่ง
อ๋อ
analyze ว่า เฮ้ยงานนี้กู แหม เล่นดีจังเลยไม่เคยมานั่งชมตัวเองด้วยซึ่งจริงมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยว่ะพอมานั่งพูดแล้วรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยว่า
เหรอ เออเออ เออ
เชี่ยแม่งจริงๆหรือจริงๆกูควรจะต้องชมตัวเองบ้างวะ
ไปนั่งดูไง
ใช่ปะ
ก็ไปดูไปทั้งติทั้งชมแหละหนูว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าดูแบบ playback อะ
เออพี่ไม่ดูเหมือนกัน
เออหนูไม่กล้าดูหนูดูแล้วแบบ มันจะติตัวเองไปหมดอะมันจะแบบมันจะไม่มีวันดีเว้ยสำหรับหนูอะ
พี่รู้สึกว่าพี่จะติดภาพตัวเองเวลาเล่น
บางทีมันแอบคิดไปแล้วว่า
หมายถึงว่าสมมติว่า take เมื่อกี้หมายถึงว่าเรารู้แล้วว่า
บางทีมันแบบ
take เมื่อกี้ดีใช่ป่ะสมมติว่าไปดู
ค่ะ
playback ใช่ป่ะไปดู playback เชี่ยอันนี้กูทำสิ่งนี้ดีเดี๋ยว take ต่อไปกูจะทำสิ่งนี้
อ่า เพื่อทำสิ่งนี้
แต่ <laughs> พอทำสิ่งนี้แม่งกลายเป็นแม่งเซตแล้วแม่งปลอม
<laughs> เออ
ก็เลยพยายามจะแบบงั้นกูไม่ดูดีกว่างั้นกูเล่
เออ
นไปเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าให้กลับมาหมายถึงว่าสมมติว่าหนังเรื่องนี้
อันนี้จริง
on ละ
ค่ะ
จะดูก็คือ premiere หรือว่าแค่นั้นอะ
ดูไหมดูใช่ไหม
ก็ดูแค่นั้นแหละเออแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์อะไม่ค่อยดูด้วยเพราะว่าซีรีส์ที่ on เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดู
หนูเป็น
เช็คหนูเช็คใช่ปะ
หนูพยายามแต่หนูก็ดูไม่ค่อยจบอะ
พยายามจะเช็ค
คือดูแล้วมันไม่ไหวอะบางทีมันแบบ
หมายถึงดูหน้าตัวเองใช่ปะ
<laughs> เออแล้วมันแบบ
มัน รู้สึกไง
มันจะมีหลายประเด็นเราก็จะดู acting ด้วยเราก็จะดูหน้าด้วย แล้วบางทีแบบ
ดูหน้า actually แบบหมายถึงว่า
ทำไมมึงเลือก
in term สวยไม่สวยอย่างเงี้ย
เออ ทำไมหน้ามันกลมจังวะ
อ่
พอฉากนี้มาเราไม่ดูการแสดงแล้วใช่ปะเราดูหน้าแล้วโอเค
ไอ้เหี้ยมุมนี้แม่ง
เนี่ยเซ็งจัดเลยมุมนี้หรือว่าแบบ
ทำไมแสงเข้าอย่างนี้
เออ
อ่า
แล้วเราเรียนฟิล์มด้วยไงหนูเรียนฟิล์มหนูว่า
อ่า
ทำไมแบบ เออมันถ้าแสงดีมันน่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันกลายเป็นอย่างอื่นอะ
อ่า เออ
แล้วก็เลยแบบไม่อยากดูเพราะเราก็คอมเมนต์ตัวเองหลายอย่างแล้วก็แบบ
แล้วมันคือมันทำให้รู้สึกแย่
เออ มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองอะ
อืม
เออก็เลยแบบเออดูบ้าง แต่ก็พยายามแบบไม่ judge ดูแบบไม่ตัดสินอะดูแบบเป็นคนดูอะ
อืม อืม
คือไปดูแบบโอเควันนี้เราเปิดดูหนังเรื่องนี้สักเรื่องอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ดูว่าแบบตัวเองเล่นอะแล้วค่อยมาวิเคราะห์เออตัวละครนี้เป็นอย่างนี้ตัวละครนั้นเป็นอย่างนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่งั้นมันเครียดอะเออ
คือถ้าของพี่อะพี่รู้สึกว่าถ้าดูอะมันแล้วมันมีเรื่องของตัวเองอยู่ก็จะไม่เลือกเรื่องตัวเองเข้าไปดูเนื้อว่าจะเลือกเรื่องอื่นเพื่อดู
เออ ทำไมอะ
เวลามันน้อยอะ
อ๋อ
คุณเลือกเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่าสนใจในการที่เราจะดูแต่ว่าจะ skip เรื่องตัวเองออกไปอะ
เข้าใจ เข้าใจมันรู้สึกว่ามัน
เออ
happy กว่าด้วยปะ
เรารู้ตอนจบแล้วด้วยไงเราเล่นเอง
เออเออใช่
ใช่ป่ะเรา spoil ตัวเองไปแล้วอะมันไม่ตื่นเต้นแล้วอะเออก็เลยรู้สึกว่าเชื่อเรื่องของคนอื่นดีกว่า
เออใช่
บทที่ รู้สึกว่าแม่งไม่ตรง typecast เลยแบบ กูไม่มีทางที่จะเป็นคนนั้นได้หรอกเพราะมันมีคนที่เป็น typecast นั้นยืนอยู่ตรงนั้นละ แต่เราอยากไปเล่นบทนั้นอะให้เลือกบทหนึ่ง
เอาแบบเป็นหนังที่ชอบดูแล้วรู้สึกว่าแบบ
บทนี้กูเล่นได้อย่างเงี้ยหรอ
เออบทนี้อยากเล่นว่ะแต่มันเป็นบทอะไรที่ธรรมดานะแต่อยากเล่นอะคือแบบคือหนูชอบซีนที่แบบต่างคนต่างรู้แล้วอะเหมือนทางตันของความสัมพันธ์อะแต่แม่งเหมือนเพิ่งมารู้ว่าแบบเอามึงเป็น
เล่นมันมาก
spy กูเป็น spy
อืม
เราเป็นนักฆ่าทั้งคู่อะ
อืม
มันเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเว้ยมันเป็น conflict ที่แบบ
อืม